แน่นอนทุกคนค่ะ ถ้าหลายคนเคยเห็นนะคะ คู่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าออกงานคู่แล้วก็แฟนคลับแบบชื่นชอบมาก น้องยูกิกับน้องฟอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เปิดคู่จิ้นนะ น้องยูกิกับน้องฟอส
ค่ะ
ตอนนั้นออกงานคู่กันเป็นอย่างไรบ้างเห็นบอกว่าหลายคนชอบมากที่แบบเฮ้ยจับจิ้นเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจที่ชอบค่ะ ก็มีมีเอ่อผู้จัดแล้วก็หลาย ๆ งานเจ้าภาพก็
ค่ะ
ก็จ้างเอ่ออะไรวาย
ก็คือ
เอฟ
ใช
ก็คือมาคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
่ครับใช่ครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างน้องฟอสล่ะคะเป็นไงบ้างเห็นกระแสไหมเฮ้ยแบบเฮ้ยเรามาประกบกับยูกิแล้วแบบเฮ้ยมันฟินมันน่ารักมันร้องคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ รู้สึกดีใจมากครับที่แบบทุกคนชอบเราทั้งสองคน ใช่ครับเวลาแบบเราไปงานด้วยกันอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็
จริง ๆ เหมือนเวลาแบบเรามองงานกันเฮ้ยเราจะร้องเพลงอะไรหรือว่าเราจะอยากโชว์เพลงอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ย มีไหมมีไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีมีก็คุยกันก่อนค่ะว่าแบบพี่ร้องเพลงนี้ได้ไหมเราร้องเพลงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้า
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ตรงกันแล้วก็ลงสคริปต์ค่ะ
ใช่ครับ
อืม มีโอกาสกับในห้างให้แบบว่าเฮ้ยทำซิงเกิลคู่กันฟอสยูกิไหมเคยคุยกับในห้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่ได้คุยกันกับคุณพ่อเลยค่ะ
ใช่ครับ
แต่ก็น่าจะมีค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สมมุติว่าถ้าเราได้ทำแบบเขาเรียกว่าซิงเกิลคู่กันอยากทำเป็นแนวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวน้องฟอส
ก็ได้ทุกแนวเลยเนาะ
ได้ทุกแนว
เอาใจไม่ยกนะเอาใจไม่ยกเพลงอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ได้ทุกแนวแต่ถ้าสำหรับหนูหนูยังไม่เคยมีแนวเพลงแบบสตริง
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วแล้วหนูเป็นหนูเป็นคนที่ชอบฟังเพลงสตริงมากหนูก็เลยแบบเออสตริงก็ได้
สตริงเหรอ แบบว่าแบบร้องคู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ขอจริงๆขอสักนิดนึงไหมท่อนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่ะยูกิขึ้นแล้วก็ฟอสตามอะไรอย่างงี้เหรอ
เพลงอะไรดีคะ อืม
อ่า อ่ะแบบโจโจหรือว่าสตริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพลงอะไรดี
ใจน้องมันเต้นทีทีใจน้องมันเต้นทีทีคิดหอได้นี้ใจซ้ำว่าสวงคนเคยห่วงเคยกอดเคยห่างกันละปานนอแนงฤดูกาลเลยวันเปลี่ยนแปลงเคยหักเคยแพงบ่มีวันสางปรารถนาเคียงคู่ขึ้นหอแต่มือนี้นอบ่มีเจ้าแล้วเสียงจ้าจะแจวอยู่ใส่นออยู่ใส่นอ
เอออ่ะฟอสต่อ
กันเลยเป็นคน
ขี้เมาก็เลยเป็นคนขี้เมาที่ชอบเอาแต่ใจ ผู้สาวบ่มักเขาว่าอ้ายเป็นเสือร้าย สรุปคืนนี้เฮามาเต้นโซโซตายบ่บ่ดีก็มักผู้ใหม่ ให้มักแบดกายเชิญทางนี
นี่
้
แม่แม่ชอบไหมแม่แม่ชอบไหมจริง ๆ แบบเคมีเข้ากันมากในเรื่องของแบบว่าเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอรับงานคู่อะไรอย่างนี้ ก็อาจจะมีโปรเจกต์ดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างฟอสกับน้องยูกิเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ้าวฝากผลงานให้กับแฟนๆหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยไปนะคะ ผลงานเพลงใจแต่งค่ะ แต่งเองร้องเองเล่น เอ็ม วี เองร้องไห้เอง <laughs> ค่ะ ก็ฝากด้วยทางช่อง
ค่ะ
YouTube ไหทองคำเรคคอร์ดนะคะ
อ่าอ่าน้องฟอสค่ะลูก
เอ่อ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว แล้วก็คอนเสิร์ตคู่กับน้องด้วยครับผม แล้วก็จะมีผลงานมาเร็วๆนี้ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายพี่ขอถ่ายรูปคู่